นิทานอีสปสอนใจ เรื่อง หมาป่ากับลูกแกะ วันหนึ่ง หมาป่าตัวหนึ่งเดินมาที่ลำธารแล้วเห็นลูกแกะตัวหนึ่งกำลังดื่มน้ำอยู่ปลายลำธาร หมาป่าคิดจะจับลูกแกะกินเป็นอาหาร จึงแกล้งทำเป็นโกรธ และตวาดหาลูกแกะว่า หน่อยแน่ เจ้าลูกแกะ เจ้ากล้าดียังไง ถึงได้ลงมากวนน้ำจนข้าดื่มไม่ได้ ลูกแกะตกใจตัวสั่น และตอบด้วยความหวาดกลัวว่า ข้าคงไม่ได้ทำเช่นนั้นหรอกท่านหมาป่า ข้าอยู่ปลายลำธาร น้ำไหลมาจากฝั่งท่าน น้ำที่ข้าดื่มจึงไม่อาจทำให้มันขุ่นได้เลย หมาป่ารู้สึกอับอาย ที่คำกล่าวหาของตนฟังไม่ขึ้น แต่ก็ยังพยายามพานต่อไป ถึงเจ้าจะไม่ได้ทำให้น้ำขุ่น แต่ข้ารู้ว่าเมื่อ6 เดือนก่อน เจ้าพูดถึงข้าด้วยถ้อยคำที่ไม่ดี ลูกแกะรีบตอบอย่างหวาดกลัว แต่ตอนนั้นข้ายังไม่ได้เกิดเลยด้วยซ้ำ หมาป่าเจ้าเล่ห์จึงพานหาทางอื่นต่อ ถ้าอย่างนั้นต้องเป็นพ่อของเจ้าแน่ที่เคยพูดไม่ดีถึงข้า เพราะฉะนั้นเจ้าต้องชดใช้แทนพ่อของเจ้า เมื่อพูดจบ หมาป่าก็กระโจนเข้าใส่ และขย้ำลูกแกะผู้น่าสงสารทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนพาลมักหาเรื่องกล่าวร้ายผู้อื่นได้เสมอ แม้ผู้อื่นจะไม่มีความผิดก็ตาม